สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่ที่ HINKORAT ครับจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นศูนย์จำหน่าย หิน ตกแต่งบ้านที่ใหญ่ที่สุดและราคาถูกที่สุดในขณะนี้ หินที่กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับกองสีเหลืองๆหลายท่านอาจจะสงสัยว่า มันคือหินชนิดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมครับ สวัสดีครับ
ครับผม แล้ว
ที่กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับคือหินอะไรครับเรียกว่าอะไรครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็นหินทรายจิ๊กซอว์หน้าธรรมชาติแบบ8ชิ้น นะครับ หินทรายสีเหลืองทอง หินทรายเหลืองทองหน้าธรรมชาติแบบ8ชิ้นนะครับเป็นแบบจิ๊กซอว์
หินแบบจิ๊กซอว์
ครับ
8 ชิ้น
ครับสีเหลืองทองครับ
สีเหลืองทอง ทีนี้การนำไปใช้ตกแต่งนี่ส่วนมากใช้ตกแต่งตรงไหนครับ
ส่วนมากลูกค้าที่ซื้อไปนะครับก็จะไปตกแต่งผนังหรือเสาบ้าน นะครับผนังหรือเสาบ้านหรือ คือมันไม่มีตายตัวนะครับว่าจะต้องไปตกแต่งตรงไหนอะไรยังไงถ้า มันก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับลูกค้าแต่ละคนก็ไปแต่งตกแต่งผนังกำแพงก็มี
ครับ
นะครับ
ด้วยสีที่ เหลืองทองนะครับ
ครับผม
คล้าย
เป็นธรรมชาติเลยครับเพราะเป็นหินที่เรานำมาทำเป็นหินธรรมชาติ 100% ไม่ใช่หินเทียมนะครับเป็นหินจาก ธรรมชาติ 100% ครับ ครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็ทุกคนนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้ ปัจจุบันนี้บ้านนะครับมีแต่ปูนมีแต่ อะไรถ้าได้สิ่งที่เป็นธรรมชาติแทรกเข้าไปนิดหน่อยนะครับก็เหมือนกับเราได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อะไรประมาณนี้ครับ
ครับทีนี้ลองดูได้ไหมครับว่ามีกี่แผ่น
ได้ครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น หินจิ๊กซอว์ตัวนี้จะมีขนาด กว้าง10เซน ยาว30เซนติเมตรนะครับ
ครับ
10คูณ30 1ตารางเมตรจะมีอยู่ทั้งหมด 33.3 แผ่น
ครับ
นะครับ1แพ็คจะมีอยู่5แผ่น
ครับ
1แพ็คจะมีอยู่5แผ่น1 2 3 4 5
สมมติถ้าเราซื้อไปก็จะได้เป็นแพ็คแบบนี้
ใช่ครับ
กี่ตารางเมตรก็
ก็ว่ากันไป
จำนวนแพ็คว่ากันไป
ครับ 1ตารางเมตรเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 6.6 แพ็คก็คูณไป
ครับ
6.6 แพ็คก็คือ1ตารางเมตรนะครับ1ตารางเมตร ตัวนี้
ครับขอชมหน่อยครับ
ครับได้ครับ เดี๋ยวขอแกะดูของจริงเลยนะครับ
การติดตั้งนี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ มีปูนกาว
ใช่ครับการติดตั้งนี่จะใช้ปูนกาวนะครับปูนกาวทั่วไปนะครับ ปูนกาวตามจระเข้ก็ได้ครับคนช่างเป็นช่างใช้เยอะนะครับ ตัวนี้ ส่วนเวลาติดตั้งเสร็จเนี่ยก็ ต้องเคลือบนะครับ เพราะว่าเคลือบใช้น้ำยาเคลือบกันเชื้อรานะครับกันเชื้อราเคลือบ
ครับ
การเคลือบก็จะมีหลายแบบเคลือบแบบ เป็นเงาครับเคลือบแบบไม่เงานะครับในตัวหิน นะครับก็จะแผ่นจะเป็นประมาณนี้นะครับ
อืมสวยงามนะครับสวยงาม
ครับ
เหมาะความ
ตัวนี้ก็จะมีไม่มีสองแบบนะครับ หน้าเรียบกับ หน้าธรรมชาติ อันนี้คือหน้าธรรมชาติ
ครับ
เดี๋ยวหน้า
มันแตกต่างกันยังไงครับ
ก็แตกต่างกันตรงที่หน้าของหินนะครับ ถ้าหน้าเรียบมันจะเรียบนะครับ เราจะทำให้มันเรียบหน้าจะเรียบเสมอกัน
อืม อันนี้
แต่นี่คือหน้า
หน้าธรรมชาติก็คือมันจะไม่
ธรรมชาติ ผิวขรุขระ
อ่าโอเค
ผิวขรุขระก็คือข้อแตกต่างกัน ครับ
โอเคถ้าสมมุติคุณผู้ชมทางบ้าน อยากจะนำไป ประดับตกแต่งที่บ้านนี่ต้องผ่านช่องทางไหนครับติดต่อช่องทางไหนครับ
สามารถติดต่อผ่านช่องทางหมายเลขโทรศัพท์ 0809109166 นะครับ หรือทาง Line Official Account ของเรา @ HINKORAT ภาษาอังกฤษนะครับ ตัวแอดแล้วก็ HINKORAT อีกช่องทางหนึ่งทางเพจโรงงานผลิตหินกาบหินทรายหินจิ๊กซอว์ของเรานะครับ หรือ ทักคอมเมนต์นะครับ สอบถามมาทางใต้ YouTube ของเรานี้ก็ได้นะครับ รายละเอียดการติดต่อหรือช่องทางอื่นๆ ที่สามารถติดต่อได้ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ค่อยกดเข้าไปดูนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้นะครับคงจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ